你好สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประภามาศ ณ พัทลุง อยู่ชั้นป .ห้า ทับสอง เลขที่ ยี่สิบหก ค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่านคำศัพท์ H S K คำที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงคำที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ะ คำที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เสี่ยวเสี่ยวเล็กเบาแต่งประโยค 这个苹果太小了แอปเปิลลูกนี้เล็กเกินไปแล้ว 风很小ลมเบามาก คำที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง 小姐小姐คุณผู้หญิง แต่งประโยค 小姐你叫什么名字คุณผู้หญิงคุณชื่ออะไร หวัง小姐你去哪คุณหวังคุณไปที่ไหน คำที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม 些些เหล่าเล็กน้อยบ้าง แต่งประโยค 这些衣服都是新的เสื้อผ้าเหล่านี้ล้วนเป็นของใหม่我买了些苹果ฉันซื้อแอปเปิลบ้างแล้ว คำที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ 写写เขียน แต่งประโยค你你写的字很漂亮ตัวหนังสือที่เธอเขียนสวยมาก我给爷爷写信ฉันเขียนจดหมายให้คุณปู่ คำที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า 谢谢谢谢ขอบคุณ แต่งประโยค 谢谢你的帮助ขอบคุณความช่วยเหลือของคุณ 甲谢谢你乙不客气กขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอไม่ต้องเกรงใจ คำที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก 星期星期สัปดาห์ วัน แต่งประโยค一个星期有七天หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวัน今天是星期一วันนี้เป็นวันจันทร์ คำที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด学生学生นักเรียน แต่งประโยค学校里有很多学生ในโรงเรียนมีนักเรียนมากมาย我的弟弟是学生น้องชายของฉันเป็นนักเรียน คำที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด学习学习เรียน แต่งประโยค你喜欢学习汉语吗เธอชอบเรียนภาษาจีนไหม我学习弹钢琴ฉันเรียนดีดเปียโน คำที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า学校学校โรงเรียน แต่งประโยค我们的学校很大โรงเรียนของพวกเราใหญ่มาก学校里很安静ในโรงเรียนเงียบมาก คำที่ หนึ่งร้อยสามสิบ อี อี หนึ่ง แต่งประโยค 这儿一个人都没有 ที่นี่แม้แต่คนเดียวก็ไม่มี 妈妈有一个儿子 คุณแม่มีลูกชายหนึ่งคน ขอบคุณค่ะ。